งานผ้าวาดลายเฉลียงกลับมาแล้วนะคะ เป็นผ้าวาดลายนกยูงราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ผ้ากว้าง สอง เมตรนะคะ เรามาดูสีกันเลยค่ะ สีแรกนะคะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้มีลูกค้าไปตัดกางเกงนะ ตัดกางเกงก็ออกมาสวย เอาเฉลียงไว้ข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็นกยูงไว้ข้างหนึ่ง หรือว่าตัดเป็นทรงผ้าถุงนะคะ ทรงเฉลียงไว้ด้านหน้าก็สวย เห็นไหมคะ อย่างนี้นะ นะ แล้วก็เอาไว้ด้านในก็สวย เวลาเดินก็เห็นเฉลียงด้านในก็สวยนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สีแรกเป็นสีขาวนะคะ ลายนกยูงนะ สีกลับมาครบแล้วนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท สีแรกเป็นสีขาวนะคะ ถ้าสั่งนะ สีที่สองนะคะ เป็นม่วงนะคะ เป็นม่วงค่ะ แล้วดูตรงก้นนะคะ สวยมากเลย ก้นเป็นเฉลียงนะ ใครหาลายเฉลียงสวยๆนะ ใส่กับเสื้อบ้าบาเสื้อยะหยาตัวนี้ได้เลย ผ้านิ่มสวยมากๆนะคะ อ่า ดูด้านนี้นะคะ เป็นนกยูงนะ ผืนละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองเฉลียงสวยมากเลย ดูค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ สีชมพู เฉลียงนะ แล้วก็ด้านตัวผ้าเป็นนกยูงสวยทุกผืนเลย สีต่อไปนะคะ เป็นสีเทาค่ะ สีเทานะ บอกเลยว่าสวยผ้าตัวนี้เพิ่งเคยเอามาแล้วแหละ แต่ว่าเอ่อหมดไปแล้วก็มาใหม่แล้วนะคะ สวยมากเลย สีเทานะ ต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าแล้วดูตรงเฉลียงสวยมาก ตัดเหลืองตัดน้ำเงินแดงนะคะ สวยมากนะคะ ตัดไปใช้ตัดเป็นผ้าถุงก็ได้ เอานกยูงด้านนี้ออกก็สวยค่ะ เนี่ยใส่กับเสื้อเหลืองยังได้เลยนะ ใส่กับเสื้อเหลืองแบบที่เปรี้ยวใส่อ่ะ สวยเหมือนกันเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะเป็นสีส้มค่ะ เป็นสีส้มพาสเทลนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงอมชมพูค่ะ สวยมาก ม่วงอมชมพู สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นน้ำตาลค่ะ เป็นเหมือนสีออกกะปิอะค่ะ สวยมากสีนี้นะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น เป็นผ้าวาดนะคะ วาดเครื่องนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนูดหรือว่าสีกะปินะ สวยมาก สีนี้ไม่ค่อยซ้ำใครนะ แล้วดูด้านเฉลียงค่ะ สวยมาก สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น อย่าลืมดู อี พี ที่หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ ดู อี พี แล้วสั่งสีนะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอด อีกร้านอยู่ที่ อ่า ในห้างสิริบันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ